ครับมึงดูพี่น้อง ตำบักหุ่งกับยั่วๆตำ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 
ใส่หมดแล้วเนาะ
โอ้หลังจากเข้าบ้านหลายมือว่าได้ถ่ายคลิปครับ FC ก็ถามหา เนี่ยว่าอีกสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงกูนะ คุณนาย
ใส่ผงนัวอีกเกิน
หันหลังให้บ่ได้เลยใส่ผงนัวอย่างเดียวเลย
ใส่ผงนัวอีกเกินใส่น้ำตาลจักหน่อย
พ่ออย่าใส่มันหวานแล้วเอ้ยช่วยช่วย
พอแล้ว
พี่น้องดู ฟังเสียงนะวงวงวงเบงวงวงเบง ใส่กระโปรงเถอะ
นี่กางเกงอยู่ข้างในค่ะ
ที่ ไม่อยากกินมาได้ดิ ไว้จูบ
เอา
เอ้ยแต่แซ่บครับ พี่น้องครับรู้สึกว่าสิเงาเงา
เอา
<laughs>
เผ็ดบ่
เรื่องเผ็ด
เครื่องสม
ทั้งชม
เครื่องเข้ม
ทั้งนวด
แซ่บ
ซึ่งแซ่บ
เอา
นะครับส่วนลงเลยขนมปุนครับพี่น้อง บรรยากาศยั่วๆนี่กับข้าวมื้อเช้านี่พี่น้อง แซ่บปะ กับฟังตำ
แซ่บ
เขาไหม โอ้โอ้โอ้ครับผมนะเผ็ด
ตำบักพริกนี่เผ็ดโคตรเผ็ดแบบเผ็ดดีเลย
จบคลิปไปได้7คลิป7 นาที
ครับ ตาม
พี่น้อง กับข้าวมื้อเช้าครับหนึ่งปลาครับ ทอดปลา เพราะตะเกียบมันเผ็ด บรรยากาศกินง่ายๆครับพี่น้อง ไม่ต้องยังมากมายหรอกครับปลานั่นเพราะยัง ระวังเรือมากครับอาหารการกินกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
แซ่บอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม บักฮุงมาหยาบน้ำ
ก็ได้ยินข่าวว่า ตัวนี้คนติดตามคือว่าหลายแท้เจ๊ ต้องที่ว่าไหม
160,000 160,000กว่า
160,000
เอาล่าง170,000แล้วเรื่อง
ควรเปิดวงคนติดตามอยู่30,000กว่าครับ แซงปลาไปเลยเดี๋ยวปลาไป160,000เดี๋ยวนี้ปลาหยุดอยู่94,000
มื้อนี้หัวก็ลงคลิปไปประมาณ 4-5 คลิปแล้วมื้อนี้มีอะไร
ตั้งช่องสีฟ้า
ฝากพี่น้องติดตามด้วยค่ะ ฝากพี่น้องติดตามนะลำพันเหลาหยง
คือว่า
น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกว่าเก่า
หมดแล้ว
เอ็ม
ปลาแดกหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เกลี้ยงบ่เหลือเลย
หมดสต็อกแล้ว
เขาอาทิตย์นี้แหละแต่ว่าบ่รู้มื้อใด
หมา
หมดเนี่ยเลยเขาเจ้ามาเหมาไปเมื่อเช้านี้ เหลืออยู่5-6 โหลเขาเจ้าเลยขอไป5 โหล จงไปหันบ่พ่อโหล
ใครมาไป
บ้าน น้องเขื่อน พี่เทือง พี่เทือง ออกไปเมื่อเช้านี้
ที่เรื่องร้านเสริมสวยอ่ะ
คุณครูมา เอาอะไร
อืม
มาทำผมน้ำลายหรอกอะ ซื้อไป
แล้วว่าตลาดติดแล้วมั้ย
แมนเขาเจ้าบ่ได้กินบ่ได้ เสียบ่แม่นเว้าขี้ลายเลย
อืม
ว่าไปกินร้านหมูกระทะ ไปตำบักหุ่งยี่ห้ออื่น อยู่ร้านหมูกระทะ ตำให้ม่วนเมียแขกหลอดกิน
อืม
รสก็จะว่ามันบ่ได้ปลาแดกบ่ได้รสชาติ
จักสิปรุงรสใดวะติ
คันเฮากินแซ่บปากแดงเลยเฮาสิติด
อืม
เฮาสิติดในรสชาติ กินอันอื่นก็สิกินยากจังซี่นะ
พี่น้องบ่ได้ขายของนะพี่น้อง
บ่ได้ขายของ
อยากบอกสรรพคุณซื่อ
โฆษณา
อืม เกรู้สึกว่าใจจอยบ่ รู้ส่งแขนหน่อยๆแม่นบ่
อ้วนคือเก่านั่นล่ะ 54 55คือเก่าล่ะ
อืม
เอาทางนี้ล่ะ
หน้ากันน้อยๆนะ คือยังเป็นสาว10 ปีเนี่ย
เอาลงไป มาเด้อพี่น้องเลย เครื่องเผ็ด
ต้องได้เสียงครับเอา
เครื่องแซ่บ
นิ้วเลยครับบ่ได้ใช้หยัง เป็นบ้านเลยครับ
ขออนุญาตใส่มือเอาหนึ่งสอง
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ
เอา หน้าปกนะหน้าปกนะ
โซ่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวที่บาเป็นแบบ
เห็นบ่ได้ มากินน้ำกันครับบรรยากาศช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงพอดีพุ่น ว่ามันกินใส่คลิปได้ไปน้องกินอีหลีเล่นจริงเก็บจริง
คันตำบ่เผ็ดนี่มันตำบ่เป็น อย่ามาสั่งตำบักหุ่งเด้อสิว่า
อืม
ตำบักหุ่ง
อืม
เอาบักพริก2 หน่วยน้ำตาลบ่ใส่ ผงชูรสบ่ใส่ข่อยตำบ่เป็น
ก็ว่าสิไปขายตำบักหุ่งกับรถเมล์อยู่
เดี๋ยวมันเป็นว่าเจ้าของสิว่างบ่มันหลายอย่าง
อืม
ตั้งแต่ปลาแดกก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะ อันนี้เดี๋ยวอันเวลาใดไปเฮ็ดตำบักหุ่งยังว่าบอกว่าถือคือกันเบิ่งกัน เบิ่งเจ้าของว่าไหวบ่คันไหวก็สิเฮ็ด เพราะว่าเฮา
ครับ
คันเฮ็ดเกินตัวเฮาบ่ได้เด้เฮาต้องเฮ็ดพอดี
อืม อืม
เอาแฮงเฮา
อืม เบิ่งพี่น้องโคกแง่โคกนี่ประมาณ100นะมันต่ำ
คันไปซื้อเขาเจ้า50 60 บาท ถามมาแซ่บบ่มันก็แล้วแต่ร้านเนาะบางร้านก็แซ่บ
แซ่บ พอแล้วแล้วเนาะ โอ้บ่มีแคบหมูเนาะส่วนใหญ่ก็มีแคบหมูอยู่เกี่
บ้านไปตลาด
อืมเนาะเอามากินน้ำก่อนครับ
ทำยังไง
เออต้องแก้เผ็ด เผ็ด
พี่เอาน้ำให้แม่หน่อยลูก
ต้นสวยมานี่นะ ว่าเขาไม่ออกกล้องไปนะ หน้าคนซีดเลยบอกกล้องไม่ออกไม่ออกไม่ออกใช่ไหมลูก คนสวยของพ่อออกไหมออกสักนิดไหม พูดหน่อยสิ พูดก็ได้ พูดดิ ไปงานแต่งมาพี่น้องมา
แล้วไปโกดังอ่ะแล้วไป
ตัวดัง 80% แล้วไปเสียสี ไฟกะดีแล้วอีกมือสองมือละ รอเทระบบ เดี๋ยวผ่าเขาเลยสิเก้ากับผมงานก่อสร้างบ่ดอก เป็นสีไปยังบ่ โอ้พี่น้องฟังเสียงกินกุบกับกุบกับกุบกับอยู่
แบบบ้านๆเฮาเนาะ เวลามาเลยพี่น้องเลยมึง ขอกินสองคน
ครับอะไร เป็นแซ่บป่ะพ่อนะ
ขออนุญาตเลย
สอนมามี
มีอยู่
ถ้วยจานก็บ่มี
มีอยู่
ใส่นิ้วเลย
หางบ่ใส่ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
ยั่วๆกับเจลำพันครับเจจุ่มของเฮานี่ล่ะ คุณนาย แซ่บปากแดง
ไปเลย
เอาครับคลิปนี้เอาไว้ครับเนี่ย คลิปหน้าจังพอกันไหมโปรดติดตามเลยครับเงินโดนจังสิออกมือ หนึ่งจังสิได้คลิปหนึ่งสองมือ คลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมครับ ฝากติดตามช่องป๋าอำนาจนะครับสวัสดีครับ